รอบนี้มาติดตามของสวยๆงามๆกันบ้างแล้วก็กลับมาเฉลยนะครับว่าดอกทองไรรอบนี้นะครับ จัดขึ้นสวยสดงดงามที่ไหนนะครับเฉลยก็คือที่เขามีเกียรตินะครับท่านผู้ชมนะครับนะฮะนี้เขามีเกียรติทราบไหมครับว่าอยู่ที่ไหนครับสะเดานะครับมาติดตามกันเลยครับอบจ.สงขลาได้เปิดเทศกาลทองอุไรบานนะครับที่เขามีเกียรติส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับที่บริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติเส้นทางสร้างสุขนะครับสายคลองแงะวังปริงตำบลเขามีเกียรติอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศกาลทองอุไรบานที่เขามีเกียรติเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอสะเดาและจังหวัดสงขลาเป็นการสร้างกิจกรรมที่หลากหลายนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของท้องถิ่นในวิถีไทยเที่ยวไทยอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมในการจัดพื้นที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ของประชาชนโดยมีนายปรีชัยสนิทมัชโช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขามีเกียรตินายพิทักษ์พฤกษานุศักดิ์สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาอำเภอสะเดาเขตหนึ่งร่วมให้การต้อนรับ พร้อมด้วยสมาชิกสภาและคณะผู้บริหารตลอดจนพี่น้องชาวตำบลเขามีเกียรติและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยมาเลเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักตามที่เห็นเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ทางด้านนายไพเจนมากสุวรรณนะครับประธานในพิธีได้กล่าวครับว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีทั้งทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติส่งผลให้เกิดการอนุรักษ์สืบสานปลุกจิตสำนึกของคนในชุมชนให้มีความรักและหวงแหนบ้านเกิดของตนเองเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นรวมถึงเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนอีกช่องทางหนึ่งอีกทั้งยังเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพและยกระดับการท่องเที่ยวให้เป็นรูปธรรมนำไปสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไป สำหรับเทศกาลทองอุไรบานที่เขามีเกียรติกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับที่บริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติเส้นทางสร้างสุขสายคลองแงะวังปริงตำบลเขามีเกียรติอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาภายในงานก็ประกอบด้วยกิจกรรมการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าในชุมชนการแสดงดนตรีจากวงท้องถิ่นการจับรางวัลสลากชิงโชคจุดถ่ายภาพประดับไฟกว่า หนึ่งแสน ดวงในบริเวณงานและการแสดงจากนางฟ้าบาสโลกว่า สองร้อยห้าสิบ ชีวิต ก่อนพิธีเปิดนะครับนะฮะอันนี้โดยพลังพิธีเปิดนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ยังได้ร่วมเยี่ยมชมบูธภายในงานอีกด้วยครับ เนี่ยนะฮะก็เป็นอะไรที่เป็นสีสันที่สวยสดงดงามซึ่งท่านผู้ชมว่าแหมเนี่ยทำไมเพิ่งมาบอกอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะไปนะครับเชื่อว่านะครับดอกทองอะไรก็ยังบานสะพรั่งนะครับนะให้ท่านผู้ชมได้ถ่ายภาพกันอย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับของกินที่สะเดาก็มีเยอะไม่ต้องกลัวนะฮะนะฮะอยู่ทั้งสองข้างทางแล้วก็นอกเหนือจากนี้ที่ร้านที่สะเดาก็มีเยอะตอนนี้สะเดามีการพัฒนา ขึ้นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับนะฮะนะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะไปติดตามกันได้นะครับที่นะครับเขามีเกียรตินะครับอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานี่บาสโลปสวยสดงดงามทีเดียวเห็นว่าสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบชีวิตทีเดียวสำหรับในส่วนของนางฟ้าแล้วก็มีนะฮะดอกทองอุไรนะครับบานสะพรั่งนะครับเป็น background ที่สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวเอาละนะครับเต็มที่กันเลยนะครับตอนนี้ขออนุญาตปิดถนนชั่วคราวนะครับนะฮะให้นางฟ้าได้ร่ายรำกันสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับชุดก็สวยร่ายรำก็สวยนะฮะตอนนี้เป็นอะไรที่ยอดฮิตเลยนะครับนะฮะสำหรับในส่วนของบ้านเราก็ได้ออกกำลังกายกันนะฮะจริงๆแล้วอยากที่จะมีสุภาพบุรุษบ้างเนาะนะครับสาวๆนี่ enjoy กันจังเลยทีเดียวนะครับก็สุขภาพจะได้แข็งแรงแล้วก็มีความสุขกันโดยทั่วหน้ากันนั่นเองนะครับ